ครับ สวัสดีครับผม วันนี้จะมาอธิบายเกี่ยวกับการใช้งานของอุปกรณ์ตัวหนึ่งนะครับ ซึ่งเห็นว่ามีประโยชน์มากนะครับในการที่จะเอาไปใช้งานนะครับ อุปกรณ์ตัวนี้ก็คือตัวที่ไว้สำหรับป้องกัน over under นะครับ แรงดันเกิน แรงดันต่ำ แล้วก็กระแสเกินนะครับ ซึ่งตัวนี้ข้อดีก็คือเราสามารถที่จะเซตค่าได้นะครับ เซตค่าแรงดันเกิน แรงดันต่ำนะครับ แล้วก็ค่ากระแส ส่วนการใช้งานนะครับ ก็สามารถเอาไปใช้กับระบบที่เป็นระบบ on grid นะครับ ในพื้นที่ที่ไฟฟ้าไม่ค่อยจะเสถียรนะครับ อาจจะมีไฟฟ้าตกหรือไฟฟ้าเกินนะครับ เราควรที่จะมีอุปกรณ์ไว้สำหรับป้องกัน เพื่อไม่ให้อุปกรณ์นั้นทำงานในขณะที่แรงดันไฟฟ้าผิดปกตินะครับ ซึ่งจะทำให้เกิดความเสียหายต่ออุปกรณ์เราได้นะครับ ตัวนี้สามารถใช้ในระบบ on grid ก็คือป้องกันแรงดันเกิน แรงดันต่ำนะครับ แต่ว่าวันนี้จะมาแนะนำเกี่ยวกับการใช้ในระบบ off grid นะครับ ก็คือใช้ผ่านอินเวอร์เตอร์ระบบ off grid นะครับ ตัวนี้เป็นไฟ 220 นะครับ ซึ่งการต่อใช้งานก็ไม่ยากนะครับ ข้อดีก็คือเราสามารถที่จะตั้งค่าได้ตามความต้องการนะครับ ปกติการที่เราออกแบบระบบ off grid นะครับ เราจะต้องมีการจำกัดการใช้งานให้กับทางผู้ใช้นะครับ ซึ่งในบางกรณีเช่น สถานที่ที่เป็นสาธารณะ เราอาจจะไม่สามารถที่จะควบคุมการใช้งานได้นะครับ ซึ่งเราจะต้องมีการป้องกันอินเวอร์เตอร์ของเราไว้ก่อนนะครับ เผื่อว่าบางท่านที่ไม่รู้อาจจะมาใช้เกินกำลังนะครับ ซึ่งทำให้อินเวอร์เตอร์เสียหายได้นะครับ ตัวนี้นะครับเป็นการจำลองให้ดูนะครับว่าเราเอามาใช้เวลาการใช้งานนะครับ เราก็มาต่อตรงที่แรงดันขาออกนะครับ ก็มาผ่านเบรกเกอร์ตัวหนึ่งนะครับ ไว้สำหรับตัดต่อนะครับ เบรกเกอร์ตัวนี้สำหรับที่จะปิดเปิดนะครับ ถ้าเราเปิดเบรกเกอร์ขึ้นมานะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นการจำลองการต่อสายนะครับ ไปยังอุปกรณ์ นี่คือหน้าตาตอนที่เราเปิดเครื่องมานะครับ ตัวบนสุดก็จะเป็น แรงดัน ใช้งานตอนนี้นะครับ ซึ่งเราสามารถที่จะตั้งค่าได้นะครับ แต่ว่าในระบบ off grid เนี่ย แรงดันเกินแรงดันต่ำจะไม่มีโอกาสเป็นไปได้นะครับ คือถ้าหมดก็หมดเลยนะครับ แต่นี้เรามาใช้ในระบบ off grid นะเราก็จะมีการ ป้องกันกระแสเกินนะครับ ซึ่งการตั้งค่าก็ง่ายมากนะครับ กดตัวเซตค้างไว้นะครับ แล้วก็จะขึ้น ตัวนี้จะเป็นแรงดัน เกินนะครับ ตัวนี้ default คือตั้งค่าไว้ที่ 270 นะครับ เราจะไม่ไปเปลี่ยนนะครับ 270 แล้วก็ ตัวแรงดันต่ำก็ 170 นะครับ กระแสตอนนี้นะครับ เรา limit ไว้ที่ 3 แอมป์นะครับ 3.5 แอมป์ นะครับ คือ ถ้าเกิน 3.5 แอมป์นะครับ มันก็จะตัด การทำงาน ตอนนี้เรามา test ดูนะครับ การ test ก็คือจะใช้ ตัวกาต้มน้ำร้อนนะครับ ถ้าเราต่อโหลดเข้าไป เราจะเห็นว่ากาต้มร้อนกินไป 3.4 นะครับ ตอนนี้ 3.3 นะครับ แต่ว่าเราตั้งไว้ที่ 3.5 ระบบก็เลยยังทำงานได้อยู่นะครับ แต่ว่า ถ้าเราต้องการที่จะ จำกัดการใช้งาน ไว้ที่ 3.5 นะครับ เพื่อถ้าเกิดว่ามีคนมาต่อโหลดเพิ่ม ก็ให้ตัดการทำงาน นะครับ ตอนนี้ผมก็จะต่อเข้ากับสว่าน ถ้าเกิดเราสตาร์ทสว่านนะครับ ตัวนี้ เราดู กระแสที่เกิดขึ้นนะครับ นี่คือจะขึ้น current over current นะครับ กระแสเกิน หลังจากที่ ระบบก็จะตัดการทำงานออกไปนะครับ แล้วก็รอ 30 วิ ตัว 30 วินี่ก็คือเป็นเวลาที่เราตั้งไว้นะครับ เราสามารถตั้งค่าได้ ตอนนี้เราตั้งไว้ที่ 30 วินะครับ อุปกรณ์ก็จะไม่ทำงานนะครับตอนนี้ ผ่านไป 30 วินะครับ ระบบก็จะ detect สัญญาณกลับมานะครับ ก็ตัวกาต้มน้ำก็จะทำงานนะครับ ซึ่งกินอยู่ที่ประมาณ 3.3 นะครับ เราก็สามารถเอาไปประยุกต์ใช้งานได้ ขอบคุณครับ